สวัสดีค่ะ วันนี้ครัวบ้านป้าขอนำเสนอเมนูผัดกะเพราหมูสับนะคะ อันดับแรกตั้งกระทะให้ร้อนนะคะ เราก็จะใส่ พริกขี้หนูกับกระเทียมที่โขลกไว้นะคะ ลงไปนะคะ เพื่อที่จะทำการผัดให้หอมนะคะ ก่อนที่จะนำเนื้อหมูบดลงไปนะคะ เราก็จะนะคะทำให้กระเทียมและ พริกนะคะหอม เสร็จแล้วเราก็จะใส่หมูสับลงไปนะคะ นะเราก็จะผัดหมูสับกับพริกกระเทียมให้เข้ากันค่ะ ตอนนี้เริ่มส่งกลิ่นหอมแล้วนะคะ เราจะผัดให้หมูสุกก่อนนะคะ เราถึงจะทำการปรุงรส ผัดไปเรื่อยๆนะคะ ถ้าเกิดเขาแห้งเกินไปเราสามารถที่จะเติมน้ำซุปลงไปได้นะคะ ค่ะใส่น้ำซุปลงไปนิดหน่อยนะคะ คนให้เข้ากันค่ะ คนไปเรื่อยๆค่ะ จนกว่าหมูจะสุกนะคะ หมูเริ่ม สุกแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาทำการปรุงรสกันนะคะ อันดับแรกนะคะ เราก็จะใส่น้ำมันหอยลงไปค่ะ ตามด้วย ผงปรุงรสนะคะ ใช้ยี่ห้อไหนก็ได้นะคะ แล้วก็ตามด้วย ผงวิเศษค่ะ ใครจะใส่ก็ได้ไม่ใส่ก็ได้นะคะ อันนี้แล้วแต่ชอบค่ะ แล้วก็ตามด้วยน้ำตาลทรายค่ะ ตัดรสนิดหน่อยนะคะ ค่ะ ใส่น้ำตาลทรายลงไปค่ะ หลังจากนั้นเราก็จะนะคะ คนให้เครื่องปรุง และหมูเข้ากันดีนะคะ ถ้าใครเห็นว่าแห้งเกินไปก็สามารถเติมน้ำซุปได้อีกนะคะ แต่ถ้าใครชอบแบบแห้งๆก็พอดีแล้วค่ะ นะคะ เราจะคนเรื่อยๆจนกว่าหมูจะสุกนะคะ หมูเริ่มสุกส่งกลิ่นหอมแล้วนะคะ สิ่งที่ขาดไม่ได้นะคะก็คือ เราจะต้องเติมใบกระเพราลงไปค่ะ นะคะใบกระเพราค่ะ คนให้ทุกอย่างเข้ากันนะคะ ก็เป็นอัน เสร็จสิ้นค่ะ เดี๋ยวเรามา ตักใส่จานเลยนะคะ หอมน่าทานมากค่ะ เรามาตักใส่จานกันนะคะ ค่ะ ถ้าใครชอบเมนูนี้นะคะ ก็ช่วย กด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ ครัวบ้านป้าด้วยนะคะ ค่ะ วันนี้เราก็ได้ นะคะกะเพราหมูสับหอมๆค่ะ น่าทานไหมคะ ขอบคุณนะคะที่เข้ามารับชมคลิปค่ะ